รวมคลิปแพนด้าในวันเกิดที่ผ่านมาบันทึกแห่งรักตลอดกาลแอปหนึ่ง
เย้ เนื่องในวันนี้วันเกิดแพนด้าครบ7 ขวบโอ้
โอ ย้ 7 ขวบแล้ว
ย ใช่ 7 ขวบน่ารักมากเลย แล้ววันนี้นะฉันน่ะจะทำของขวัญวันเกิดให้แพนด้านั่นก็คือ เค้กหมูทอด โอ้โอ้เจ้าของวันเกิดเขาไม่ชอบ อุ้ยแต่เดี๋ยวก่อนเขาอะอาจจะชอบตอนหลังไงเราให้เสร็จก่อน
ใช่ใช่รอทำเสร็จก่อน
มาเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกแล้วก็ข้าวเหนียวอะเธอ
เหนียว
เธอลองเธอทำให้แบนๆหน่อย ชั้นหนึ่ง แพตตี้ เราก็เอาหมู นี่เธอหยิบหมูมา ทำไมมัน
อ่า
นี่หนึ่งชั้น นี่
อ่า
เลิศ แล้วก็ใส่ข้าวไปอีก
อีกชั้นหนึ่ง
ทำสัก3 ชั้นไหมเธอ เหมือนที่ปุ๋งฉันอะ
อือหือของเธอมี5ชั้น
แรงมากทำอย่างก็เคยเห็น
ไม่เห็นก็ดูออก
15 minutes later.
ได้ไหมเธอ
อุ้ยเลิศเลิศ
นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วเค้กหมูทอดวันเกิดแพนด้า โอ้โห น่ากินมากอุ้ยแพนด้าเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ
อยากกิน
เราต้องปักเทียนด้วย อุ้ยเดี๋ยวนะ เธอ ฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอะ
อุ้ย เสียงเด็กเหรอเธอ
เด็กเหรอ เฮ้ยมันเด็กโวยวายอะไรอะ
อุ้ย เธอทางฝั่งนู้นหรือเปล่า
เฮ้ยนอกบ้านเหรอ เฮ้ยวันเกิดแพนด้าฉันว่าจะไม่ออกบ้านซะหน่อยนะเฮ้ย
อุ้ย
ไม่ได้การละงั้นเธอเฝ้าแล้วกันนะ เธออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันอะไปดูนะ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอะเดี๋ยวฉันมาบอกนะ
โอเค
โอเค เฮ้ย เฮ้ย หมาเห่าด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอะ เฮ้ยเหมือนโมโม่เลยอะ เฮ้ยนั่นมัน ทำไมทำท่าอย่างนั้นอะ ทำท่าเหมือนแมงมุม อย่าบอกว่านั่นคือผีโมโม่แมงมุม เฮ้ยมันมาแล้ว
อะไรอะไรอะไรกุ๊กอะไร
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
มันไหนมันไหนมันไหนมัน
ไอ้ผีโมโม่อะ
พี่โมโม่
หน้ามันเป็นโมโม่ใช่ไหมแต่ตัวมันอะเป็นแมงมุมมันเดินอย่างเงี้ยเนี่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 ยอย่างเงี้ย เฮ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้ว
ทำไงอะ
เราต้องรีบเข้าบ้าน
โอ้ยเดี๋ยวก่อนแพนด้ายังไม่ได้เป่าเค้กเลย
เอ้าแล้วนี่กินเร็วๆสิเร็ว
เป่าเค้ก
เร็ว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 มันจะมาแล้วเร็วแพนด้าแพนด้าแพนด้าเร็วแพนด้าเป่าเป่าเร็วอ้าวเร็วเร็วเร็วเข้าบ้านเร็ว อ้าวแพนด้าเร็วอ้าวแพนด้าเข้าบ้านเร็ว
Many months later.
Happy birthday to Panda เย้สุขสันต์วันเกิด8 ขวบของแพนด้าโอ้โหเอาแพนด้ามานี่เร็ว
แพนด้ากลัวเทียนหรือเปล่าออกเร็วออกเร็ว
แพนด้ามาเร็วมาเร็วนี่นี่โอ้โห
เอาเทียนออกแล้วพุ่งมาเลยอ่ะ
ทุกคนวันนี้แพนด้าอายุ8 ขวบแล้วนะเย้ Happy birthday นะมีความสุขมากๆ
โอ้กุ๊กกุ๊กว่าแต่กุ๊กกุ๊กไม่จัดปาร์ตี้อะไรหรอแบบมีของกงของกินชวนคนอื่นมาอะไรอย่างเงี้ย
เธอ นี่มันยุคไหนยุค New Normal เขาต้องประหยัดรู้ไหมแล้วช่วงนี้เศรษฐกิจฝืดเคืองเราอะมีเค้กก้อนเดียวเนี่ยเค้กก้อน100 เดียวเนี่ยก็พอแล้วจ้า
ฉันเกรงว่ามันจะไม่พอสิกุ๊กกุ๊ก
เธอทำไมอะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเธอชวนคนอื่นมาด้วยอะ
โอ๊ยก็ชวนแต่ไม่เยอะ ไม่เยอะเลยกุ๊กกุ๊ก
ไม่เยอะเหรอ
คนเดียว2 คน
เฮ้ย
เย้ ไปกินของฟรีวันเกิดแพนด้าดีกว่าไป
โอ้โอ้โอ้
แพนด้าสุขสันต์วันเกิดนะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอ้โอ้
แพนด้าขอให้มีลูกเร็วๆนะ
โอ้
แพนด้าขอให้มีแฟนสวยๆนะ
โอ้
แพนด้าขอให้เป็นที่รักของทุกคนนะ
โอเคค่ะอุ้ยขอบคุณนะคะโอ้ยน้องๆเอาของขวัญให้แพนด้าเยอะแบบนี้แพนด้าก็เขินแย่เลยอะสิ โอ้ยน่ารักมากเลยแพนด้าเป็นที่รักของทุกคน
ใช่
ขอบคุณมากโอ้มีแต่ของที่หมาชอบทั้งนั้นเลยอะ
อุ้ยนี่ก็ชอบแพนด้าชอบมากด้วยนี่
อุ้ยไก่โอ๊ตนี่ฉันก็ชอบแพนด้าก็ชอบอุ้ยอุ้ยอาหารหมา อุ้ยอาหารหมานี่แพนด้าก็ชอบ อุ้ย อุ้ยแพนด้าก็ชอบจริงด้วยอะ
อ้าวแล้วไม่มีของกินเหรอคะ นั่นน่ะสิคะ นี่ม่วง ไม่มีอะไรพวกเรากินเลยเหรอคะ
แพตตี้ฉันบอกว่าไม่ได้ให้ชวนใครโอ๊ยไม่มีอะไรให้ทุกคนกินค่ะคือเนี่ยเป็นแค่เค้กที่เอาไว้เลี้ยงวันเกิดแพนด้าเท่านั้นนะคะ ไม่มีของกินจริงค่ะช่วงเนี้ยพี่กุ๊กกุ๊กช็อตอะค่ะ
ไม่เป็นไรนะทุกคนถือว่ามาแบบ
มาร่วมวันเกิดแพนด้า
ของขวัญ
อวยพรแพนด้าไง
ไม่ค่ะ ถ้าไม่มีของกินพวกเราก็ไม่มีของขวัญ
อ้าว
หนูไม่ยอมให้หรอก
อ้าวเดี๋ยว ของขวัญเมื่อกี้ไปแล้วเหรอ
หายไปแล้ว
อะไรอะ แพนด้า เมื่อกี้บอกว่าไม่มีของกินก็ไม่มีของขวัญงั้นเหรอ
โอ้ยใจร้ายมากเลยอะ
เธอนั่นแหละไปชวนเด็กก่อนนะ
เอ้าฉันนึกว่าเธอจะจัดปาร์ตี้มาทุกปีแบบ
โอ้ยนี่นะจ๊ะนี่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 
อย่างเงี้ย
ไม่มีปีเนี้ยแพนด้าอุ้ยเจ้าของวันเกิดเขาจะจัดแล้วอ่ะ
อ๋อให้เขาจัดเลยงั้น
นี่กินกิน
จะเป็นแบบบุฟเฟ่
กินแบบบุฟเฟ่เลยนะ
วันเกิดทั้งทีไม่เห็นมีของกินให้พวกเราเลยเนาะ จริง
ใช่ อุตส่าห์ทำตั้งนานอ่ะ
นั่นแหละ เสียเวลาไม่น่ามาเลย เอาเวลาไปดูซีรีส์ดีกว่า
ใช่ เสียเวลากับเรื่องหมาๆอยู่นั่นแหละ
อะไรอ่ะ
เข้าบ้านไปกินเค้กก่อนเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงแบบ เสียงโหยหวนอ่ะมันเสียงหมา
เฮ้ยกุ๊กกุ๊กแถวๆหน้าบ้านเธอหรือเปล่า
เฮ้ยมันเสียงหมาผสมกับเสียงเด็ก อะไรอ่ะเฮ้ยวันนี้มันพระจันทร์เต็มดวงนี่
หรือว่าเราไปดูกันดีไหมกุ๊กกุ๊ก
อย่าบอกนะว่าปีศาจหมาป่า ไปดูแล้วไปนำนั้นเราเนี่ย
เฮ้ยฉันอีกแล้วเหรอ
เร็วๆไปสิ เฮ้ยนั่น เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอะ
เฮ้ยกุ๊กกุ๊กมันคือปีศาจหมาป่า
เฮ้ยแล้วน้องที่มางานวันเกิดแพนด้านี่ เฮ้ย เดี๋ยวถ้ามาลักษณะนี้มันไม่ใช่ปีศาจหมาป่าธรรมดาแต่มันเป็น ปีศาจ ปอบหมาป่า เฮ้ยทำยังไงดีอะแพนเต้มันจะกินตับน้องแล้วอะปอบหมาป่า
อุ้ยอุ้ยกุ๊กกุ๊กเราไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ทำไมอะ เฮ้ย เอ้าแล้วมันไม่สนใจน้องไม่สนใจเลยตรงนั้นอะ
อุ้ยอุ้ยกุ๊กกุ๊กมันกำลังกินอันนั้นอยู่ของขวัญวันเกิดแพนด้าไง
อ๋อ เฮ้ยรู้แล้วที่น้องรอดอ่ะก็เพราะว่า ของขวัญวันเกิดแพนด้ามันเป็นของที่หมาชอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องรอดแล้วโอเคงั้นเรารีบเข้าบ้านดีกว่าเดี๋ยวมันจะเห็นเรา
ใช่ใช่ใช่